สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้วันอาทิตย์พี่น้อง วันอาทิตย์วันที่หนึ่ง วันอาทิตย์ทั้งวัน มาวันอาทิตย์ วันที่หนึ่งเดือนตุลาโอ้ พาพี่น้องมาดูแคทแต่เช้าเลยวันรวยน้องวันรวยวันนี้ มาดูหนุ่มใหญ่มากัน แคทเทอร์พิล่าสามสองสาม gx กระบอกดำ เล่นดินดานนะครับ จะเห็นได้ว่ามีดำนี่ แม่จอคิวขึ้นมาเลย <laughs> คนขับรถขุดนี่ไม่ได้หยุดเลย นี่เป็นบ่อเก่านะครับนี่ครับเปิดน้ำออกเห็นว่ามีมีโคลนมีเลน จัดให้พี่น้องได้ดูกัน ช่วงเช้าวันอาทิตย์เลยครับอ่ะ โอ้ดูแกตักนะ แกตักดินได้อร่อยมากครับ สำหรับลูกพี่นี่ ครับฝีมือครับ หนึ่งหมื่นสองพันชั่วโมงครับสำหรับชั่วโมงการบินสำหรับคันนี้ แคทเทอร์พิล่าสามสองสาม gx กระบอกดำ โอ้แล้วก็จะมี มีสี่คันนะพี่น้อง <laughs> แต่ว่ามุมนี้เอาแค่คันเดียวก่อน นี่เป็นเทอร์โบคู่ อ๋อ โอ้โห จะมีปลาไหลไหมเนี่ย เออแก แกอ่านงานออกนะครับแกจะใส่เลนข้างบน อ่าเพื่อไม่ให้เกาะ ติดกระบะนะครับ เอาดินแข็งปูไปก่อนแล้วก็เอาเลนใส่ครับโอ้ถือว่าไม่ธรรมดา นะครับสำหรับเอ๊ผมลืมถามชื่อคนขับนะ คนขับแคทนี่ อ่าแฟนก็จะแจกตั๋วนะครับ แกก็จะขับ รถขุดคันนี้ สามสองสาม gx กระบอกดำ นะครับประกอบที่แดนแผ่นดินใหญ่ด้วยว่า Made in China ยี่สิบสาม ตันก็ตีไปเลยนะ ตัวรหัสเขาข้างหลังนี้สองสามเนาะ โอ้นู่นขึ้นไปแล้วดำ วิ่งสบายครับช่วงนี้ ฝนไม่ตกแล้ว แดดเปรี้ยงนะครับวันอาทิตย์นี่ วันนี้วันรวย หนึ่งจุดสอง คิวครับหรือว่า หนึ่งจุดสอง ลูกบาศก์เมตรสำหรับ bucket ของเขา อ๋อไม่ยืดสุดนี่มีดังนะยังสดครับสดมาก เครื่องยนต์ก็แคทนะครับ สี่ สี่จุดสี่ สี่สูบเทอร์โบของมันเร็วอินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ เทอร์โบคู่ครับ เป็นรุ่นเดียวนะสามสองสาม gx สี่สูบแต่ว่า ยัดเทอร์โบไปสองคู่นะครับ ก็รีดมาได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าตัว วัดรอบเครื่องก็ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีถือว่าต่ำนะสำหรับค่ายแคท ปุงกี้ใหญ่นะครับถ้าเทียบกับค่ายอื่นนี่ Cat จะใหญ่ครับ สีสันได้ตัวนี้นี่ไม่ใช่ Next Gen นะครับอ๋อเจอปลาไหลหรือเปล่าพี่น้อง เจอปลาไหลก็แซ่บตัวเออรถดำก็มีร็อกกี้ครับนะนะร็อกกี้กำลังลงมานี่สาวเปิ้ลขับแล้วก็มีมิซูมิชิฟุโซมีมีอิซูซุมีอิซุกับมิซูมิชิครับนะสองค่ายนะครับโอ้ดำรอกันเป็นสิบเหมือนกันนะฝั่งนี้อีกสองคันพี่น้องมีรถดำทั้งหมดอ่ารถขุดทั้งหมดนี่หกนะครับหกคันหกเสือแต่ว่าสี่ค่ายครับเออนี่ไม่ใช่ปูนนะเป็นโคลนนะพี่น้องแต่ว่าเลนแห้งกิ๊กเลยช่วงล่างใบแท็กแค่อ่าเจ็ดสิบเก้านะครับเจ็ดสิบเก้าเซนติเมตรนะครับหรือว่าเจ็ดร้อยเก้าสิบมิลลิเมตรนะครับสำหรับสามสองสาม gx คันนี้ roller เจ็ดตัว carrier สองตัวครับอ่ะเอาเลนขึ้นครับโอ้วิ่งแค่ไปกลับนี่ไปร้อยเมตรประมาณร้อยห้าสิบไปกลับสามร้อยเมตร <laughs> มันก็เลยตักไม่ทันพี่น้องอ่าเทอร์โบคู่ครับร้อยเจ็ดสิบห้าพลังม้าอ๋อฝั่งนู้นเนี่ยร็อกซูเปอร์ร็อกกี้โอ้ระวังด้วยเอาข้างหลังนี่รอครับรุ่นนี้จะรอเหมือน ดี ทู นะครับคล้ายๆ ดี ทู เลยทรงเขาผลิตที่แดนแผ่นดินใหญ่หรือว่า Made in China แบรนด์ก็ ยู เอส เอ ครับหรือว่าอเมริกานั่นเองสำหรับ Cat Caterpillar แปลว่าตีนตะขาบนะครับหรือว่าแปลว่านอนบุ้งแต่บางท่านมาบอกว่าแมวเนาะปัจจุบันนี่เขาเขียนว่า Cat C A T Cat <laughs> แปลว่าแมวที่จริงเขาเขียนที่จริงเป็น Caterpillar นะครับ Caterpillar นะอ่าแต่ว่าใช้คำว่า Cat เอ้ย Cat มันก็ใช้ได้นะแมวเก้าชีวิตนะ <laughs> จริงแปลว่าตีนตะขาบนะครับแต่เขียนคำย่อว่า Cat เฉยๆอืมสติกเกอร์จะน้อยครับนะ บูมอาร์มเชื่อมนอกเชื่อมในครับหลอดไฟสว่างจัดจ้าน ข้างในก็แอร์เย็นฉ่ำ เออชอบแต่บุ้งกี้เขาครับ อ่ะ เดี๋ยวดูกันใกล้ๆหน่อย รถดำโยเยะไปหมดอาจจะ ไม่ค่อยชันเท่าไหร่ครับนะ ทางไม่ค่อยชันเท่าไหร่โอ้ดูดิจอกันนะ จอคิวครับ จะมีสามสองสาม จี ซี และ เอส เอ็ม แล้วก็โกเบโก้ครับนะ โกเบโก้ เอส เอ็ม แล้วก็มีโคมัสึ มีฮิตาชินะครับอยู่ในบ่อ อ่ะ แต่คันนี้ถือว่าจัดมาทีไรก็ต้องรีวิวให้พี่น้องได้ชมกันครับ ดูดิอุ้มเนี่ย เห็นบอกว่าจะปล่อยนะพี่น้องคันนี้ท่านใดที่ชื่นชอบใน รถขุดไข่แคทก็ ว่าจะปล่อย หมายถึงว่าปล่อยดาวนะให้ผ่อนต่อนะพี่น้องปล่อยสัก สักสองแสนห้าครับนะสองแสนห้าก็ไปส่งไปส่งต่อนะครับ รู้สึกว่าเหลืออยู่สามสิบ น่าจะสามสิบ ปลายปลายนะครับงวดนะ นะครับก็ลองสอบถามชาติเจริญทรัพย์ได้ครับนะข้อมูล ท่านใดที่ชื่นชอบ นะ เพราะว่าแกมีรถถึงสี่คันนะแคทนี่สี่คัน นะครับอาจจะปล่อยสักสอง ก็ธรรมดาคนเราก็มีบ้างน้องนะมี มีภาระต้องใช้นะครับก็ต้องหมุนกันเอาไปนะครับ ถือว่าไม่เป็นไรอ๋อ อิสุเดก้าขึ้นมาแล้วครับ ดูอีกมุมสูง อีซูซุครับเดก้าแล้วก็มิตซูบิชิฟุโซ คนเหนื่อยเลย คนขับเหนื่อยนะครับ <laughs> เหนื่อยแน่นอนวันนี้ เอาเซะหน่อยเซะหน่อย ปั๊มแคท โอ้เครื่องยนต์นี่ ก็ยังว่านะรถใหม่ นี่ครับ นี่เป็นเลนนะน้อง ก็เปิดดีครับเปิดไปเจอดินแข็ง ดินดานดินต่ำมาก็ อร่อยเลย โอ้ เป็นบ่อเก่าที่ขุดแล้วตื้นครับนะขุดแค่ แค่สองเมตรนะครับ ก็จะ เก็บน้ำไม่อยู่ครับเก็บน้ำไม่อยู่ ถ้าได้ลึกหน่อยก็จะเก็บน้ำได้ครับ อ่านี่วิธีครับ ไปไหนก็เอาไม้ไปด้วย เพื่อ อ่าเอาไว้เซะครับเนาะ อ๋ออุ้มแล้วครับโอเคเอาดินแข็งขึ้นก่อน ดินสวยครับดินสวยน่าจะทำ อ่าเครื่องปั้นดินเผาได้นะ สามสองสาม gx ไม่มีกล้องหลังไม่มีตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ครับถังเชื้อเพลิงเป็นเหล็ก ถ้าเป็นบรรท้ายใหญ่นี่จะ ถังเชื้อเพลิงจะ เป็นพลาสติกนะครับแข็งโป๊ก ตระกูล Cat หรือว่า Cat ปัจจุบันก็ย่นไฮดรอลิกถึงเจ็ดสิบเมตรนะครับหมายถึงว่า เวลาใช้งานไปนานๆก็ไฮดรอลิกจะน้อยครับนะสายไม่ค่อยมีชุดแพก็เล็กๆนะครับ เช็คน้ำมันเครื่องเช็คของเหลวก็เช็คได้สองที่ ที่ตรงปั๊มก็ได้แล้วก็ปั๊มไฮดรอลิกแล้วก็ข้าง ในเครื่องครับบนเครื่องก็ได้ ปัจจุบันก็ยังดูแลโดยเมโทรแคทแคทเมโทรนะครับ ก็ถือว่าเป็น ใช้กันทั่วโลก ร็อกร็อกสาวเปิ้ลครับสีฟ้าในคันเดียว สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck การทำธุรกิจดินก็ต้องศึกษาดีๆนะต้องศึกษาดูดีๆ ว่าโอเคไหม นะครับ ทุกอย่างโอเคไหม มีงานไหมผ่อนไหวไหมเพราะว่าอย่าลืมว่ารถขุดนี่ผ่อนกัน นี่วันละ สองพัน กว่าบาทนะคันนี้ครับต้องใช้เช็ค เช็คอย่างเดียวน้องคือเราต้องเซ็นก่อนนะ เช็คเด้งก็วุ่นวายกันนะ <laughs> ก็ต้องดูดีๆครับถ้าเราถนัดก็จัดไปเพราะว่าค่อนข้างจะลงทุนสูง นะครับอาชีพเรามีให้เลือกเยอะนะครับ ก็ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไม่ถนัดก็อย่าอย่าไปจัดเลยครับนะ ถ้าถนัดก็จัดไปนะครับ รถเล็กอาจจะใช้รถเล็กหรือว่ารถ มือสองมือสามนะครับแล้วแต่ทุนนะครับ แต่ถ้า ใจนักเลงก็จัดไปป้ายแดงครับนะ แต่ต้องบริหารการจัดการดีๆครับ อาชีพธุรกิจดินไม่ใช่อาชีพที่ดีที่สุดนะครับน้องไม่ใช่อาชีพ number one นะ ต้องศึกษาดีๆ รถดำก็เหมือนกันครับรถดำก็ราคาก็ค่าตัวก็สูงกัน ที่วิ่งวิ่งก็มีแต่ โอ้มีแต่ห้าแสนอัพเลยพี่น้อง อ่ะ เวลาหมดหมดเวลาครับ จบด้วยสามสองสาม gx ลูกครึ่งมากันกับ แดนแผ่นดินใหญ่ครับ แคท อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ